สำหรับเพื่อนๆที่ปิดโปรแกรมไม่ได้นะครับ หรือว่าหาทางปิดโปรแกรมที่ค้างอยู่นะครับ ให้ทำแบบนี้ได้เลย อ่าในตัวอย่างผมจะปิดเจ้าตัวโปรแกรม Discord นะครับ สมมุติว่า Discord เขาค้างอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกขวาไปในส่วนของแถบ Taskbar ทางด้านล่างตรงนี้ครับผมปึ๊บ และกดไปในส่วนของ taskmanager นะครับ ตรงนี้ หรือถ้าเกิดของใครเนี่ยไม่สามารถคลิกได้นะครับ ให้กดที่ Control Shift และ อี เอส ซี ครับผม พร้อมกันนะครับ เขาก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมาแบบเดียวกับที่คลิกขวาเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของแถบ Process ตรงนี้เนี่ยให้เราหาเจ้าตัวโปรแกรมที่เราต้องการจะปิดหรือว่าค้างนะครับในตัวอย่างของผมเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวโปรแกรม Discord ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาไปที่โปรแกรมได้เลย และกดที่คำว่า endtask นะครับ หรือว่าอันที่สามปึ๊บ เพียงแค่นี้นะครับ ก็เป็นวิธีการปิดเจ้าตัวโปรแกรมที่ค้างนะครับ ออกไปจากตัว Windows ของเรานั่นเอง และถ้าเกิดเราต้องการใช้งานใหม่ก็สามารถไปดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาใช้งานได้เลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ